รักษากายให้เรียบร้อยเนี่ยมีมือมีเท้าเป็นต้น แค่มือแค่เท้าเนี่ยบางทีเรายังทำไม่ได้เลย พูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเณรจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นไง เณรที่ปฏิบัติบวชมาแล้วเนี่ย ต้องเรียบร้อยกายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อย ทีนี้กายมันที่ไม่เรียบร้อยหมายความไงอย่างที่เณรกำลังนั่งอยู่ขณะนี้นั่งอยู่นี่แหละกาย นั่ง นั่งอย่างนี้เรียกว่านั่งเรียบร้อย นะ แล้วนอนล่ะนอนก็ต้องเรียบร้อยเดินล่ะ เดินก็ต้องเดินเรียบร้อย ยืนล่ะก็ต้องยืนเรียบร้อย แต่ไม่แน่ เณรอาจจะ เดี๋ยวเวลาลุกขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้ ลุกขึ้นเดี๋ยวลุกลี้ลุกลนเนี่ย แย่กันไม่เป็นแถวเป็นแนวไม่เรียบร้อยไม่สำรวมกาย เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรียบร้อยนี่ต้องสำรวมระวังสังวร สำรวมระวังสังวรสามคำเนี่ยรวมลงก็คือเรียบร้อย บางทีเณรไม่เรียบร้อยสามคำเนี่ยหายหมดเลยสำรวมระวังสังวรเนี่ยหายหมด การสำรวมระวังสังวรเรียบร้อยคือไง เณรจะลุกจะนั่งทุกอย่างเรียบร้อยยืนเรียบร้อยนอนเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยเดินเรียบร้อย เรียบร้อยทุกอย่างนั่นแหละเณรได้ชื่อว่าสำรวมด้วยดี เราไม่ลุกลี้ไม่ลุกลนนั่นคือกาย วาจาก็เช่นเดียวกันชื่อว่าวาจาเนี่ยจะให้เรียบร้อยก็ยังไม่ได้ วาจาเรียบร้อยเนี่ย ต้องพูดด้วยคำที่ผู้ฟังแล้วชื่นใจ ฟังแล้วชื่นใจ ไม่ใช่ฟังแล้ว หูผึ่ง เสียงตวาดเสียงดุ เสียงว่าเสียงด่าอะไรก็แล้วแต่ฟังแล้วหูมันผึ่ง อย่างนี้ก็ถือว่าวาจาไม่เรียบร้อย วาจาไม่เรียบร้อย เรากันเองบางทีไม่แน่นั่งคุยคุยกันเนี่ยบางที คำหยาบๆมันออกมาแต่ถ้าเป็นฆราวาสไม่เป็นไรฆราวาสเขาพูดกันอยู่แล้วพูดไงพูดมึงมึงกูกูข้าข้าเองเอง อย่างนี้หรือว่าพูดคำด่าคำเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสก็ไม่เป็นไรหรอกใครก็ได้ยินได้ฟังเข้า ชาวบ้านก็ได้ยินเขาก็ไม่เป็นไรเพราะชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นแหละพูดคำด่าคำมึงมึงกูกูข้าข้าเองเอะอะโวยวาย แต่เณรไม่ได้ เณรตอนนี้ไม่ ไม่มึงไม่กูไม่ข้าไม่เองแล้ว ไม่พูดคำด่าคำแล้ว เณรอย่าเผลอสติ เณรต้องมีสติตลอดเวลาว่าว่า เวลานี้เราคือองค์เณรนะนะนะพูดภาษาไทยว่าตัวใครตัวมันน่ะเราไม่ต้องมานึกถึงใครนึกถึงตัวของเราเนี่ยตอนนี้อัตตาหิอัตโนนาโถอะตัวใครตัวมันว่างั้นเถอะ เณรก็ต้องมีนึกถึงเผื่อใคร นึกถึงว่าตัวของเราเอง ว่า เราเนี่ยเป็นองค์เณรต้องสำรวมทุกอย่างทั้งกายและก็ทั้งวาจา ไม่มึงไม่กูไม่ข้าไม่เองต้องมีครับมีผมมีเธอมีคุณ ที่ที่บวชเณรเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็มีใช่เป็นญาติกันก็มีเป็นมิตรสหายคนรู้จักกันก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันเณรเดี๋ยวจะเผลอสติ เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน เป็นไงวะไอ้ห่ากูอึดอัดชิบหายเลยแหมกูไม่อยากบวชเลยโดนพ่อบังคับแม่บังคับกูอยากจะสึกจังและเองล่ะเองว่าไงวะไอ้ห่านั่นแหละ เนี่ยชาวบ้านก็ส่วนมากเขาพูดกันส่วนมากเขาก็ชาวบ้านก็พูดกันอย่างนี้แต่เณรพูดไม่ได้อย่าเผลอ เออเดี๋ยวไปนั่งคุยกันหางั้นหางี้ไม่ได้ เผลอสติไม่ได้ ต้องมีสติตลอดเวลา เพราะการประพฤติปฏิบัติของเณรนั้น อย่างน้อยที่สุดเมื่อเข้ามาแล้วเข้ามาบวชเณรเนี่ยโดยเสด็จพระราชกุศลในนามเณรน่ะ และบวชเนี่ยก็อีกคำหนึ่งเขาว่าบวชเพื่อเอาบุญเออ บุญจะเกิดเนี่ยมันเกิดจากการประพฤติและปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติเป็นไปในทางอันเอกคือทางเดียว คืออะไรคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คำว่าทางอันเอกเนี่ยไม่ใช่ทางอันเอกของคำว่าอัฏฐังคิกมรรค มีสัมมาสติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นเขาก็เรียกว่าทางอันเอก นะเขามีแปดทาง แต่ของเณรเนี่ยเอาทางเดียว รวบยอดสั้นๆว่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เณรบวชมาแล้วมีทางเดียวเท่านั้นเองบวชมาแล้วต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบแล้วเณรมาบวชทำไม ถ้าปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบมาบวชทำไม ถ้ารู้ตัวเราเองเราปฏิบัติไม่ได้เราก็อย่ามาบวช บวชไม่ใช่เอาบุญนะไม่ได้บวชเอาบาป เออ เดี๋ยวเราก็ต้องมีการกรวดน้ำอ่ะกรวดน้ำกรวดน้ำไปเนี่ยไอ้คำว่ากรวดน้ำกรวดน้ำเนี่ยมีความหมายของเขาไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อได้บุญแล้วเราไม่หวงบุญเออเขาเรียกว่า ปฏิอนามัย เราไม่หวงบุญ ได้บุญมาแล้วเราไม่หวงบุญ เราก็แผ่บุญที่เราได้ เณรอย่าคิดว่าเราได้บุญแล้วเราแผ่บุญให้เขาเนี่ยบุญเราหมดเนี่ยไม่ใช่นะ เรายิ่งให้เขาเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งได้มากเท่านั้น เออ เรายิ่งให้เท่าไหร่ เรายิ่งได้มากเท่านั้น เรายิ่งหวงเท่าไหร่เนี่ยเราจะไม่ได้เลย ยิ่งหวงนี่ยิ่งไม่ได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ อืม อย่างคนโบราณในสมัยก่อนเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย ก็บอกมีปลาตัวเนี่ย จะกินยังไงถึงจะทน บางก็เอาไปตากแห้งมั่งเอาไปต้มยำมั่ง ไปย่าง เอาไปปิ้ง ไปอะไรก็กินได้หลายวันหน่อย อย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่อ่ะ ปลาหนึ่งตัวจะกินให้นานๆเนี่ย ต้องแกงสักหม้อหนึ่งใหญ่ๆ ปลาตัวเดียวเนี่ยแหละ อืม แล้วก็ตักใส่ถ้วยให้บ้านใกล้เรือนเคียงครับ บ้านโน้นบ้านนี้บ้านนั้น คนโบราณก็ทำอย่างนั้นมาจริงๆนะ คนโบราณเนี่ย คนเก่าๆ ก็เนี่ย เอ้ยหนูเอ้ย มาเอาเอาแกงมาช่วยเนอะ บ้านโน้นก็มาเอาแกงมาช่วย บ้านนี้เอาแกงมาช่วย รอบๆบ้านเรามีกี่บ้านอ่ะ ก็เอาไปแกงถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งหมด เรามองอย่างนี้เผินๆเนี่ย เหมือนอย่างเราให้เราหมดไป เขาบอกยิ่งให้ยิ่งได้ ได้อะไร ที่เราหมดหม้อแกงอะสิ เออ เขาบอกยิ่งให้ยิ่งได้ หมดหม้อแกงจะได้อะไร ไอ้คำว่าได้ในที่นี้แม้หมดหม้อแกงก็เถอะ ยิ่งให้ยิ่งได้ เราหมดแกงไปหมดหม้อจริงอ่ะ แต่เราได้อะไร เราได้น้ำใจจากบุคคลที่เราให้ แต่ข้อสำคัญคืออย่างนี้นะ เออ เณรจำไว้ด้วย เณรจะให้ของใคร เณรอย่าไปหวังผลตอบแทน อย่าหวังผลตอบแทนเป็นอันขาด ถ้าหวังผลตอบแทนก็บุญหมดเลย เณรจะต้องไม่หวังผลตอบแทน ให้หลุดจากใจไปเลย เป็นจาคะเสียสละ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ต้องไปคำนึงถึงนะเดี๋ยว ถ้าเราหวังผลตอบแทน เราให้เขาไปแล้ว เอ๊ะ ตั้งนานนะ ตั้งครึ่งค่อนเดือน บ้านนู้นเขาไม่แกงอะไรเลยหรือไง ไม่เห็นมีให้เราสักถ้วยเลย คราวก่อนเรายังให้ไปถ้วยเลย แหม ไม่เห็นมาให้เราสักถ้วยหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าหวังผลตอบแทน อย่าเด็ดขาด ให้ต้องไม่ขาดจากใจ เป็นทานะ คือการให้ เป็นจาคะ คือการเสียสละ ทั้งทานะและจาคะเนี่ย คุณธรรมสองประการนี้ถือว่าสูง อ่า ดูประวัติพระเวสสันดรเห็นไหมไม่ไม่เล่าพูดสั้นๆ พระเวสสันดรบำเพ็ญบารมีด้วยทานบารมี พระเวสสันดร ทานอย่างเดียวให้อย่างเดียว ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย แต่มันมีแต่ด้วยนะ เราไม่หวังไม่หวังผลตอบแทนก็จริงอ่ะ แต่บางทีเราบอกยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ย เราได้น้ำใจจากคนที่เราให้ เราได้น้ำใจเขามาเราได้นะ นะยิ่งให้ยิ่งได้ได้ได้น้ำใจที่เราให้เราไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนแต่เราได้มาได้น้ำใจแม้เขาจะไม่ให้แกงไม่ให้ขนมไม่ให้อะไรสักชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่เพราะเราไม่หวังอยู่แล้วแต่เราได้น้ำใจจากเขา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเณร เราก็ต้องทำใจของเรา ว่า เราประพฤติปฏิบัติ เราไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนใดทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เธอทั้งหลาย เข้ามาบวชเป็นสามเณรภาคนี้เขาเรียกว่าสามเณรภาคฤดูร้อนโดยเสด็จพระราชกุศลพระเทพรัตนราชสุดา บรมราชกุมารี และโดยเสด็จพระราชกุศล เราต้องให้ได้บุญจริงๆนะถ้าไม่ได้บุญแล้วเราจะเอาบุญไปให้สมเด็จพระเทพได้ไง จะให้ได้บุญได้จริงๆเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางเดียวเท่านั้นคือปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ ข้อสำคัญก็คือเณร ในระหว่างนี้เนี่ย เณรบวชมานี่ไม่ใช่บวชเปล่านะ เณรบวชมานี่ อย่าคิดว่าเณรมาบวชเพื่อพักผ่อนนะไม่ใช่ แต่จะพักผ่อนไม่ต้องบวชเราอยู่กับบ้านก็พักผ่อนได้ เออ แต่อย่าพักผ่อนยาวนะเอะอะพักผ่อนนะพ่อหรือแม่ก็จะกระทืบให้ล่ะอาจจะพักผ่อนพักผ่อน มาบวชเนี่ยเณรไม่ได้มาพักผ่อนแต่มาเพื่อต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติ จุดสำคัญก็คือ เณรก็อย่าเป็นคนขี้เกียจเออเณรอย่าเป็นคนขี้เกียจ วัดเนี่ยเยอะแยะใบงานบานตะไทยเลยเออปัดกวาดเช็ดถูเทกระโถนปฏิบัติปฏิบัติพระเก่าๆพระ ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ เราสามารถปฏิบัติและปฏิบัติท่านได้ ทำได้นะ เราอย่าเป็นคนขี้เกียจต้องขยันตลอดเวลาโบราณก็ถือนะ โบราณก็ถือ ว่าคนขี้เกียจเนี่ยเป็นแมลงวัน แต่ถ้าคนขยันเนี่ยเป็นแมลงผึ้งเออเขาว่าไว้ดีเหมือนกันนะขี้เกียจเนี่ยเป็นแมลงวัน แต่ถ้าขยันเนี่ยมันเป็นแมลงผึ้ง อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะเณร ทำไมขี้เกียจเป็นแมลงวันเราสังเกตดูเลย สังเกตอะไร สังเกตแมลงวันไปเกาะเด็ก แมลงวันไปเกาะที่ไหนคนเขาก็ปะ ไปเกาะที่ไหนเขาก็ปะ เราจะกินข้าวทานข้าวแมลงวันมาเกาะแล้วตัวเดียวยังปะเลย นะมันจะทานขนมสักชิ้นหนึ่งจะหยิบขนมแมลงวันแมลงวันมาเกาะขนมเรายังปะเลยเห็นไหม แต่นี้คนขี้เกียจก็เปรียบเทียบแมลงวันเหมือนกันคนขี้เกียจไปอยู่ที่ไหนเขาก็ปัด ลองเด็ด จะมีไม่ปัดอย่างเดียวนะเนนนะ คือบ้านพ่อบ้านแม่เราไปปัด เราไปอยู่บ้านปู่ย่าตายายเด็ลุงป้าน้าอาเด็เออ ไปขี้เกียจอ่ะเขาไล่เราไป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 นู่นกลับไปนู่นไปบ้านพ่อบ้านแม่นู่นอยู่ที่นี่ขี้เกียจงานการไม่ทำ เขาไล่เลยแล้วเขาปัดเขาปัดให้อยู่ที่บ้านนั่น เออ เว้นแต่พ่อแม่นั่นแหละพ่อแม่ไม่จะปัดลูกไปไหน พ่อแม่ไม่ปัดหรอก พ่อแม่เนี่ยคนอื่นเขาตีเราเขาตีไล่ออกนอกบ้านนะแต่พ่อแม่ตีลูกเนี่ยตีไล่เข้าบ้าน เอออ่าพูดถึงพ่อแม่ก็ต้องพูดสักนิดหนึ่งว่า เนนต้องตระหนักอยู่เสมอว่าบุคคลในโลกเนี่ยนะเอาทั้งโลกเลยแหมโลกมันกว้างไปให้มันแอร์กว้างไปเอาในประเทศไทยกันแล้วกัน คนในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบล้านคนเนี่ย แต่จะมาสำคัญเท่าบุคคลสองคนเนี่ยไม่มีหรอก ใครสองคน พ่อคนหนึ่งแม่คนหนึ่ง เออ มีพ่อคนแม่คนน่ะเนจำไว้นะนี่อย่าฟังเข้าหูซ้ายออกหูขวานะเข้าหูขวาออกหูซ้ายเนต้องจำไว้ด้วยนะ แล้วนี่พูดภาษาไทยนะเออไม่ใช่ภาษาจีนญี่ปุ่นคิดว่าเนคงฟังรู้เรื่อง อ่ะยังไม่ทันนั่นเลยหาไปแล้วเลยเออเนนหาเลยผมก็หาตามมั่งนะ เนน บุคคลที่สำคัญกับตัวเนนน่ะนะ เรามีพ่อเรามีแม่ ไม่มีใครมาสำคัญเท่ากับพ่อและแม่ของเราหรอก สำคัญว่าไง ถ้าพ่อตายเนี่ย หาชายอื่นมาแทนพ่อเนี่ยได้ไหม ไม่ได้ ถ้าแม่ตายอ่ะ หาหญิงอื่นมาแทนแม่เนี่ยได้ไหมไม่ได้ คนอื่นตายเพื่อนตายสิบคนหาแทนสิบคนก็ได้เพื่อนตายร้อยคนหาแทนร้อยคนก็ได้ แต่พ่อแม่ตายสองคนเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเราหาแทนไม่ได้ ต่อให้พ่อฝาแฝดต่อให้แม่ฝาแฝด เออ พ่อฝาแฝดหน้าตาเหมือนเปียบเลย ถ้าพ่อตัวจริงตายไปเอาพ่อคู่แฝดมาเป็นพ่อเรา มันก็ไม่สนิทเพราะเรารู้ว่าคนนี้น่ะ ไม่ใช่พ่อเรา พ่อเราตายไปแล้วแต่คนนี้ไม่ใช่พ่อ มันนับถือมันก็ไม่สนิทเหมือนพ่อ แม่เหมือนกันถ้าแม่ตายเอาหญิงที่เป็นคู่แฝดของแม่หน้าตาเหมือนแม่เปียบเลยอ่ะคู่แฝดส่วนมากก็จะเหมือนกัน